ถึงแม้ League of Legends จะเป็นเกม พี ซี หรือเกมคอมพิวเตอร์ที่มีผู้เล่นมากที่สุดในโลก แต่รู้หรือไม่ว่านอกจากฝีมือการพัฒนาเกมอันน่าชื่นชมของ Riot แล้ว พวกเขาก็ยังขึ้นชื่อในเรื่องของการแต่งเพลง จนหลังๆมานี้โดนล้อเป็นค่ายเพลงไปแล้ว ในคลิปนี้ทาง Bangkok Esports ก็จะพาทุกท่านที่เพิ่งมารู้จักกับเกม League of Legends และผู้เล่นหน้าเก่า ซึ่งอาจจะยังไม่ทราบกันว่าจริงๆ แล้ว Riot มีผลงานเพลงอะไรที่น่าติดตามกันบ้าง และเคยโด่งดังแบบสุดๆ ในคลิปนี้พวกเราได้รวบรวมเพลงของ Riot ที่โด่งดังที่สุดมาทั้งหมด เก้า เพลงด้วยกัน ซึ่งอันดับเหล่านี้อิงจากยอดวิวบน YouTube นะครับ มันจะมีเพลงอะไรบ้าง และแต่ละเพลงมีความหมายเป็นยังไง เราไปชมกันเลยดีกว่าครับสำหรับใครที่กำลังมองหาตัวช่วยในการเพิ่มประสิทธิภาพในการเล่นเกมอยู่ ตอนนี้พวกเราก็ได้นำแบรนด์ชั้นนำอย่าง G Fuel ทั้งแบบซองและแบบ Energy Crystal รวมถึงหมากฝรั่งจากแบรนด์ Razer อย่าง Respawn by ไฟ มาให้ทุกคนได้ลิ้มลองกัน ซึ่งมันไม่ได้มีแค่รสชาติที่ดีเท่านั้น แต่มันยังมีการช่วยเพิ่มโฟกัส สมาธิ และประสิทธิภาพในการประมวลข้อมูลต่างๆ ได้ด้วย และนอกจากจะสามารถใช้ในการเล่นเกมได้แล้ว ยังสามารถใช้ในการทำงาน หรือว่าการเรียนได้อีกด้วย ถ้าใครที่สนใจอยากจะสั่งสินค้าของ G Fuel แบบกระปุก หรือ Respawn แบบเป็นแพ็ค ก็สามารถสั่งแบบ Pre-order กับทางเราได้เช่นกัน ซึ่งมันจะมีราคาที่คุ้มค่ากว่าการซื้อแยกมากๆครับ แน่นอนทั้งหมดนี้เป็นของแท้นำเข้าจากอเมริกา การันตีได้โดยทาง Bangkok Esports ใครสายเกมเมอร์ Esport ต้องลอง ด่วนสินค้ามีจำนวนจำกัดมากจริงๆนะครับ อันดับที่ เก้า ของเราก็คือเพลง Ignite มันเป็นเพลงที่ถูกนำมาใช้เพื่อโหมโรงหรือโปรโมทการแข่งขันชิงแชมป์โลกในปี สองพันสิบหก เพลง Ignite ถูกปล่อยออกมาในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ปี สองพันสิบหก และในขณะที่เราทำคลิปอยู่นี้ มันก็มียอดวิวบน YouTube มากถึง แปดสิบ ล้านครั้ง หนึ่งในสาเหตุที่เพลง Ignite ยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องมาตลอดหลายปี ถึงแม้มันจะปล่อยออกมาในปี สองพันสิบหก ก็เป็นเพราะว่าเพลงนี้มีการนำดีเจชื่อดังระดับโลกอย่างเซตมาร่วมทำเพลงด้วยทำให้เพลงนี้แตกต่างกับเพลงในปีอื่นๆ ตรงที่จะไม่เน้นเนื้อร้องเท่าไหร่นัก แต่จะเน้น beat อันหนักแน่นของเพลงเป็นหลักทำให้ผู้ฟังได้อารมณ์ฮึกเหิมอยากปะทะไปอีกแบบ นอกเหนือจาก beat สุดมันที่พาให้ผู้เล่นโยกหัวไปตามๆกันแล้วแอนิเมชันต่างๆใน เอ็ม วี ของเพลงนี้ก็ถูกทำมาได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยเช่นกันครับ อันดับที่ แปด ของเราก็คือเพลง Awaken
So are you restless? Each night you hear the drums.
มันเป็นเพลงที่ถูกนำมาใช้เพื่อจุดกระแสของตัวเกม League of Legends ในปี สองพันสิบเก้า ตอนที่ขึ้นซีซั่นใหม่ เพลง Awaken ถูกปล่อยออกมาในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ปี สองพันสิบ สิบเก้า และในขณะที่เราทำคลิปอยู่นี้ มันก็มียอดวิวบน YouTube มากถึง แปดสิบสาม ล้านครั้ง เพลง Awaken เป็นผลงานที่ Riot ได้ร่วมมือกับนักร้อง และนักแต่งเพลงสาว ชาวอเมริกันอย่างวาเรลี่ทำให้ได้อารมณ์ของเพลงที่อลังการมากๆ หนึ่งในสาเหตุที่เพลงนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ก็มาจากการที่ เอ็ม วี ของเพลง มีการทำ cinematic ของเกม League of Legends มาควบคู่ด้วย ซึ่งมันก็ได้แชมเปี้ยนยอดนิยมมากมายเข้าไปโผล่ใน เอ็ม วี นี้ ไม่ว่าจะเป็นยาซิโอ ไอริเลีย ริเวน ราเวน จิน และอื่นๆอีกมากมาย อันดับที่ เจ็ด ของเราก็คือเพลง Phoenix
Make it out alive. You gotta conquer
มันเป็นเพลงที่ถูกนำมาใช้เพื่อจุดกระแสก่อนที่การแข่งขันชิงแชมป์โลกของ League of Legends ในปี สองพันสิบเก้า จะเริ่มขึ้น เพลง Phoenix ถูกปล่อยออกมาในวันที่ เก้า ตุลาคมปี สองพันสิบเก้า และในขณะที่เราทำคลิปอยู่นี้ มันก็มียอดวิวบน YouTube มากถึง แปดสิบแปด ล้านครั้ง ถ้าลองสังเกตจากเนื้อเพลงและ เอ็ม วี ของ Phoenix แล้ว จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่า มันต้องการที่จะสื่อความหมายว่าผู้เล่นทุกๆคนไม่เว้นแม้แต่ pro player ระดับโลกที่เคยได้แชมป์โลกมาแล้ว ก็ยังหนีไม่พ้นที่จะเคยมีความผิดพลาดในอดีต ซึ่งเนื้อเพลงก็ได้กระตุ้นให้พวกเราเอาชนะด้านมืดเหล่านั้น เพื่อที่จะพังงาดขึ้นมาอีกครั้ง ดังเช่นฟีนิกซ์ที่เกิดใหม่นั่นเองครับ อันดับที่ หก ของเราก็คือเพลง Get Jinx เพลงนี้ต่างกับเพลงอื่นๆตรงที่มันไม่ได้ถูกทำขึ้นมาเพื่อโปรโมทอีเวนต์อะไรเลย แต่เป็นเพลงที่ Riot ตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อที่จะโปรโมทเกม League of Legends เฉยๆ Get Jinx ถูกปล่อยออกมาในวันที่ เก้า ตุลาคมปี สองพันสิบสาม แค่ปีก็รู้แล้วว่าเก่าขนาดไหน และในขณะที่เราทำคลิปอยู่นี้ มันก็มียอดวิวบน YouTube มากถึง เก้าสิบหก ล้านครั้งเลยทีเดียว เพลงนี้ก็มีจุดเด่นตามชื่อเพลงของมันเลยก็คือ การที่มันมีแอนิเมชันของ carry สาวอย่างจิงในการทำลายเมืองพิวโอเวอร์ ถึงแม้มันจะไม่ได้ถูกทำขึ้นมาเพื่อโปรโมทอะไรเป็นพิเศษ แต่หนึ่งในสาเหตุที่เพลงนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ก็มาจาก beat และ เอ็ม วี ของเพลงที่สร้างความเมามันให้กับผู้เล่น อันดับที่ ห้า ของเราก็คือเพลง Giant
Oh no, we're wide awake now. Our eyes are wide open, we're running this.
เพลงนี้ถือว่าเป็นอีกเพลงก็ว่าได้ที่โด่งดังมากๆ ในวงการ League of Legends เพราะมันก็เป็นเพลงที่ถูกถ่ายทอดออกมาจากศิลปินวง True Damage ซึ่งเป็นกลุ่มศิลปินวงที่ สาม ที่ Riot ได้ทำออกมา เพลง Giant เป็นเพลงแรกและเพลงเปิดตัวของวง True Damage โดยสมาชิกในวงนั้นก็มี Ekko Qiyana Yasuo Akali และ Senna ถึงแม้เพลงนี้จะเพิ่งถูกปล่อยออกมาในวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันสิบเก้า แต่มันก็มียอดวิวบน YouTube มากถึง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ล้านครั้งเลยทีเดียว มันชี้ให้เห็นเลยว่าแฟนเกม League of Legends ชอบเพลงนี้กันขนาดไหน นอกจากเพลง Giant จะถูกใช้เพื่อโปรโมท skin set True Damage แล้ว มันยังถูกเอาไปเล่นในงานแข่ง League of Legends ชิงแชมป์โลก รอบชิงชนะเลิศในปี สองพันสิบเก้า ด้วย ซึ่งมันก็เป็นโชว์สุดอลังการที่มีคนมาแสดงและร้องกันสดๆในงานเลยล่ะครับ อันดับที่ สี่ เพลง Legend Never Die
They never lose hope when everything's cold and the fight.
เพลงนี้ถูกแต่งขึ้นมาเพื่อที่จะโปรโมทการแข่งขันชิงแชมป์โลกของ League of Legends ในปี สองพันสิบเจ็ด ถ้าใครได้ลองฟังเพลงนี้ดูก็จะรู้เลยว่าทำไมมันถึงกลายเป็นเพลงสุดฮิตในวงการ League of Legends ไม่ว่าจะเป็นทั้งเนื้อหาเพลง เอ็ม วี และองค์ประกอบต่างๆของเพลงนี้ ก็ได้ทำให้มันกลายเป็นเพลงที่ฟังติดหูสุดๆ ในปี สองพันสิบเจ็ด นั้น มันก็ดันบังเอิญเป็นปีเดียวกับที่เฟเกอร์และทีม เอส เค ที ได้เสียแชมป์โลกที่รักษามา สอง สมัยให้กับทีมอย่าง Samsung Galaxy จนทำให้มีช็อตสุดสะเทือนใจจากการที่เฟเกอร์นั่งร้องไห้หลังเสียแชมป์ด้วย โมเมนต์เหล่านั้นก็สะท้อนเพลงนี้เป็นอย่างดีว่าตำนานอย่างเฟเกอร์นั้นไม่มีวันตายหรอก และมันก็เป็นเหมือนกับเหตุการณ์ที่บังเอิญเข้ากับเพลงนี้มากๆครับ เพลง Legend Never Die ถูกปล่อยออกมาในวันที่ สิบห้า กันยายนปี สองพันสิบเจ็ด และมันก็มียอดวิวบน YouTube มากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ล้านครั้ง ทั้งคลิปแบบเฉพาะเนื้อเพลง และคลิปแบบมี เอ็ม วี เลยทีเดียวครับ อันดับที่ สาม ของเราก็คือเพลง Rise มันถูกแต่งขึ้นมาเพื่อโปรโมทการแข่งขัน World Championship ปี สองพันสิบแปด Rise ถูกปล่อยออกมาในวันที่ ยี่สิบหก กันยายน ปี สองพันสิบแปด และในปัจจุบันมันก็มียอดวิวบน YouTube มากถึง สองร้อยสี่สิบเก้า ล้านครั้งเลยด้วย Rise ก็ถือว่าเป็นอีกเพลงหนึ่งเลยที่ได้รับความนิยมมากๆ ภายในชุมชน League of Legends เนื่องจากเนื้อเพลงและบีทสุดมันที่ทำให้ผู้ฟังรู้สึกฮึกเหิมสุดๆ เนื้อเพลงของ Rise นั้นก็ต้องการที่จะสื่อว่าผู้เล่นแต่ละคนสามารถทำสิ่งที่พวกเขาตั้งใจทำได้ เพียงแค่พวกเขาต้องฝ่าฟันปัญหาที่เจอไปให้ได้ เพื่อพิสูจน์ตัวเอง ส่วน เอ็ม วี เพลงนี้ก็เป็นแอนิเมชันที่โชว์การผจญภัยของ Ambition ผู้เล่นป่าทีม Samsung Galaxy ว่าเขาต้องผ่านอะไรมาบ้าง ไม่ว่าจะเป็นการเอาชนะอูซี่หรือเฟเกอร์จนคว้าแชมป์โลกในปีที่ผ่านมาได้นั่นเองครับ อันดับที่ สอง ก็คือเพลง Warrior เพลงนี้ถูกแต่งขึ้นมาเพื่อจุดกระแสของการชิงแชมป์โลกในปี สองพันสิบสี่ Warrior ถูกปล่อยออกมาให้ฟังเป็นครั้งแรกในวันที่ สิบแปด กันยายน ปี สองพันสิบสี่ ถึงแม้มันจะถูกปล่อยออกมากว่า หก ปีแล้ว แต่ด้วยความสุดยอดของเพลงนี้ทำให้มันก็ยังคงถูกเปิดฟังอยู่เรื่อยๆ จนในปัจจุบันมียอดวิวบน YouTube มากถึง สองร้อยเก้าสิบสาม ล้านครั้ง ความพิเศษของเพลง Warrior นั้นก็อยู่ที่มันได้วงระดับโลกอย่าง Imagine Dragon มาร่วมทำเพลงนี้ด้วย จนทำให้เพลง Warrior กลายเป็นผลงานระดับตำนานของเกม League of Legends ไปเลย เนื่องจากมันทำให้ผู้เล่น League of Legends ต่างยกย่องสรรเสริญกันมากมายว่าเป็นเพลงคุณภาพระดับโลกเพลงแรกๆที่ Riot ได้ปล่อยออกมา นอกจาก เอ็ม วี ที่ประสบความสำเร็จในปี สองพันสิบสี่ แล้ว เพลงนี้ก็ฮิตจนถูกนำมาทำเป็น cinematic ใหม่ในต้นปี สองพันยี่สิบ ด้วยเช่นกันครับ และแล้วเราก็มาถึงอันดับหนึ่งกันบ้าง ให้ทายว่าเป็นเพลงอะไรครับ แน่นอนว่ามันจะเป็นเพลงไหนไปไม่ได้ นอกจาก Pop Star
Ain't nobody bringing us down, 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 down. They could try, but we're gonna
ซึ่งเป็นเพลงเดบิวต์ของวง KDA เพลง Pop Star ถูกปล่อยออกมาครั้งแรกในวันที่ สาม พฤศจิกายนปี สองพันสิบแปด และในปัจจุบันนั้นก็ยังมียอดวิวบน YouTube ที่มากถึง สี่ร้อยสาม ล้านครั้งแล้ว ซึ่งถ้าใช้มาตรฐานเพลงธรรมดาวัดละก็ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเพลงระดับโลกเลยทีเดียวละครับ เพลง Pop Star เป็นเพลงแรกเลยก็ว่าได้ ที่ Riot ลองทำดนตรีสไตล์ K-pop บ้าง ซึ่งผลลัพธ์ก็อย่างที่เห็นว่าแฟนเกม League of Legends ชื่นชอบเพลงนี้แบบสุดๆ จนทำให้ผู้เล่นมากมายผันตัวเป็นติ่งวง KDA ความโด่งดังของเพลง Pop Star ก็เกิดจาก เอ็ม วี beat และเนื้อร้องที่ Riot ทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม แม้แต่คนทั่วๆไปที่ไม่ได้เล่นเกม League of Legends ก็ยังชื่นชอบเพลงนี้เลยแหละครับ แต่เดิมนั้นเพลง Pop Star ถูกแต่งขึ้นมาเพื่อที่จะโปรโมท skin set KDA แต่ด้วยความที่มันได้รับความนิยมแบบทะลุหลอด Riot ก็ถึงขั้นนำวง KDA มาทำเพลงต่อในปี สองพันยี่สิบ เลย และเราก็คิดว่าน่าจะได้เห็นวง KDA ออกผลงานมาเพิ่มในปีต่อๆไปด้วย นอกเหนือจากทั้ง เก้า เพลงที่เราได้กล่าวไป จริงๆ แล้ว Riot นั้นยังมีเพลงดีๆ อีกมากมายที่พวกเขาได้ปล่อยออกมา ไม่ว่าจะเป็น As We Fall The Curse of the Sad Mummy Light and Shadow และอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งส่วนใหญ่เพลงของพวกเขาก็ได้รับยอดวิวนับล้านครั้งเท่านั้น เพียงแต่ เก้า เพลงนี้มียอดวิวมากที่สุดนั่นเองครับ จากเพลงทั้งหมดที่ Riot ปล่อยออกมา ก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมพวกเขาถึงถูกล้อว่าเป็นค่ายเพลงอยู่บ่อยครั้ง เพราะถ้าเทียบคุณภาพเพลงกันจริงๆ พวกเขาก็ทำได้ไม่น้อยหน้าค่ายเพลงใหญ่ๆระดับโลกเลยทีเดียวล่ะครับ และที่สำคัญเพลงต่างๆของ Riot นี้ก็ถูกทำมาดีซะจนคนที่ไม่ได้เล่นเกม League of Legends ยังชื่นชอบเพลงเหล่านี้ไปด้วยเลย ในอนาคตดูเหมือนว่า Riot จะยังไม่มีท่าทีที่จะชะลอการปล่อยเพลงของพวกเขาออกมา ซึ่งก็คาดว่าในปีต่อๆไป เราก็คงได้เสพผลงานเพลงของพวกเขาอีกเรื่อยๆครับ แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าชอบเพลงไหนของ Riot มากที่สุด คอมเมนต์กันไว้ได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ เหมือนเดิม หากเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ของทาง Bangkok Esports ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้เห็นคลิปนี้ก่อนใครนะครับ